สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ คือผมจะลงคลิปทุกวันนะพี่ประมาณ 11 โมงเที่ยงนะครับ ถ้าวันไหนคือคลิปไม่ขึ้นให้พวกพี่ดูนะพวกพี่กดค้นหาได้เลยครับ เป็นสมมติเมื่อวาน EP 270ใช่ไหมสมมตินะครับ270ก็วันนี้271พี่ค้นหาได้เลยครับพี่พิมพ์ว่าช็อตเด็ดโบราณแล้วพิมพ์ EP ไปเลยครับ มันจะขึ้นให้นะครับ คือผมก็ สังเกตอยู่ทำไมเมื่อวานคือคนดูน้อยนะครับ <laughs> บางทีมันไม่ขึ้นนะครับ เป็นพระบ้านบ้านนะครับ อาจจะมีราคาสักนิดนะครับ แต่พระเก่าพระบ้าน 100% นะครับ คือพวกพี่ที่เป็นลูกค้าประจำผมคือจะรู้นะครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นปู่ทวดพิมพ์กลางนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ แล้วพี่ดูกรอบครับ พี่ดูกรอบดูเนื้อ คือกรอบอย่างนี้คือถ้าพระที่อยู่ในกรอบเก่าๆนะผมว่าดูง่ายเลยนะผมว่าแท้เลยนะ เพราะกรอบพลาสติกสมัยนี้คือผิดกันเลยนะครับ แล้วพี่ดู แท้ดูง่ายนะ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นสมเด็จนะครับ คือผมเห็นมันเก่าดีนะ ผมว่าจะไม่เอามาแล้ว แต่พี่ดูง่ายนะ องค์นี้เป็นเกศทะลุซุ้มไหม จริงๆสมเด็จนี่คือมีเยอะนะผมว่าเล่นถ้าเราดูจากธรรมชาตินะสมเด็จคือดูไม่ยากนะ ถ้าเราดูจากธรรมชาติดูความเก่านะครับ คือสมเด็จนี่ผมเห็นคือเขามีวางแผงกันเต็มหมดใช่ไหมเลยผมไม่ค่อยเอามาครับ เพราะคือผมคัดแต่ผ้าดีๆของเด็ดๆมาแน่นอนครับสมชื่อแน่นอนครับช็อตเด็ดโบราณแน่นอนครับ พี่ดูเนื้อองค์นี้ครับ แล้วพี่ดูความเก่าเนื้อแตกลานนะครับแล้วพี่ดูด้านข้าง องค์นี้ขอ 2,000 ครับ สมมุติพ่อพี่จะปิดพระผมใช่ไหมบอกผมด้วยนะว่า EP เท่าไหร่องค์ที่เท่าไหร่และราคากี่บาทนะครับ ต่อไปครับเป็นเตารีดนะครับ แต่พี่ดูองค์นี้ดูจมูกท่านเบนไปนิดนึง อาจจะหล่อไม่เต็มนะครับ แต่พี่ไปดูเม็ดเดือดครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูช่อด้านล่าง นั่นรอยหักช่อครับ แล้วพี่ดูด้านหลังครับ พี่ว่าดูง่ายไหม องค์นี้ขอ 2,200 ครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาเร่บางไผ่นะพี่ พี่ดูก่อนครับ เป็นเร่บางไผ่นะครับ พี่ดูเนื้อหาดูธรรมชาติดูความเก่าครับ พี่ดูตัวยันเป็นเส้นครับ นี่รอยหักช่อด้านบนนะครับ พี่เห็นไหม ดูง่ายนะผมว่า และดูเป็นธรรมชาตินะครับ องค์นี้ขอ 2,700 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่น2นะพี่ แล้วพี่ดูหน้าดูตาองค์นี้เป็นเนื้อแดงนะ แล้วพี่ดูความเก่าดูพิมพ์ดูทรงครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วครับ พี่ดู แล้วพี่ดูช่อด้านล่างนะครับ ตะไบกลืนแล้วรอยประกบชัดเจนนะพี่ องค์นี้ขอ 2,900 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดนะครับ องค์นี้ก็เนื้อแดงนะครับ พี่ดูหน้าดูตานะครับ พี่ดูดินเบ้า ติดในซอกครับ รอยช่อด้านล่างนะครับ นั่นพี่เห็นรอยช่อไหม รอยหักช่อดูง่ายนะ แล้วพี่ดูรอยตะไบกลืนไหมนะครับ พระหล่อโบราณคือเหมือนเตารีดนี่จะมีช่อนะครับ เหมือนสมัยนี้หล่อ คือหายากนะครับที่หล่อช่อแล้วคือ เนื้อก็ผิดกันแล้วนะครับ เนื้อเก่ากับเนื้อใหม่ครับ มีเหมือนกันนะหล่อเป็นช่อเป็นผ้าโรงงานแต่ว่าคนละเนื้อกับเนื้อเก่าเลยนะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองผสมนะพี่ พี่ดูความเก่าความแห้งครับดูหน้าดูตาท่านนะ อาจ จะผ่านการใช้มาสักนิดนะ เป็นฐานสูงนะครับน่าจะนองหลวงฐานสูงนะ พี่ดูแท้ดูง่ายนะ มีรอยจานนะมีรอยจานด้วยนะครับ องค์นี้ขอ 2,500 เหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ พี่ดูธรรมชาติองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ แล้วพี่ดูธรรมชาติดูความเก่าองค์นี้ยังสวยอยู่เลยนะครับ แล้วพี่ดูด้านหลังครับ พวกพี่จำผมไว้เลยนะว่า ความเก่าคือทำกันไม่ได้นะครับ ต่อให้ลงน้ำยายังไงคือไม่เหมือนนะครับกับพระเก่าธรรมชาติครับ องค์นี้ขอ 2,400 ครับ ต่อไปครับ นี่ผมได้เสือมาองค์นี้อาจจะไม่สวยนะครับ แต่ผมว่าน่าจะต้องไม่ต้องแกะนะครับ พี่ดูกรอบครับ แต่องค์นี้อาจจะไม่สวยนะครับ พี่ดูรอยจานนะครับ นี่พี่ดู อาจจะไม่สวยทั้ง อาจไม่สวยนะองค์นี้ แต่พี่ดูรอยจานนะครับ เป็นเสือหลวงพ่อปานนะครับ พี่ดูรอยจานนะครับกลืนไปหมดแล้วนะครับ องค์นี้ขอ 3,000 นะครับ ไม่สวยนะครับแต่พี่พาไปเก็บหรือว่าพาไปคล้องคอได้นะ <coughs> ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด หลังหนังสือวอจุดนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านก่อนนะครับ แล้วพี่ดูรอยปั๊ม ดูเนื้อหา พี่ดูเนื้อ แล้วพี่ดูความคมดูเสี้ยนวิ่งครับ ตัวตัดครับ พี่ดูตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ แล้วรอยปั๊มชัดเจนนะครับ รอยตะไบเก็บด้านล่างนะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปี 24นะครับ เป็นเนื้อเหลืองนะครับองค์นี้ พี่ดูหน้าดูตาดูตัวตัดครับ เป็นปี 24นะพี่ พี่ดูตัวหนังสือ ดูคีปิ้นธรรมดา องค์นี้ขอ 2,200 ครับ เป็นปี 24นะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดครับ พี่ดูดินเบ้าดูฝุ่นจับครับ อาจจะใช้มาสักนิดนะครับ แต่แท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูรอยตะไบครับ แล้วพี่ดูรอยช่อครับ รอยหักช่อชัดเจนนะครับ นั่น องค์นี้ขอ 2,400 ครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดอีกครับ พี่ไม่ต้องกลัวได้ของดีแน่นอนครับ คือราคาแบ่งปันนะครับ คือถ้าพวกพี่ศึกษาพระจริงๆนะว่าพระเก่าดูยังไงหรือว่าถ้าพวกพี่ศึกษาเองนะไม่ฟังไงแบบ พวก คือคนบางคนรู้ไม่จริงอะแล้วที่พูดมั่วซั่วอะไรอย่างเนี้ยแล้วพอนี้เสร็จทำให้คนที่ศึกษาจริงๆคือเขวนะครับ เพราะผมก็เคยเขวนะครับ ผมเกือบจะเลิกเล่นพระไปเลยครับ แล้วพอมาทีหลังคือผมศึกษาเองครับคือผมไม่ได้เล่นคือศึกษาได้ฟังจากคนอื่นได้นะฟังเราฟังสัก 50% นั้นฟังได้ครับแต่ว่าถ้าฟังทั้งร้อยนี่ลงเลนะครับ คือเราฟังสัก50และศึกษาสัก50ครับ พวกพี่จะไม่โดนพระเก๊แน่ครับ ดูรอยชอบองค์นี้ขอ 2,500 อันนี้พี่ ผมได้วัดอนงมานะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ แล้วพี่ดูกรอบนะครับคือผมยุคเก่านี่กรอบจะคล้ายๆกันนะ พี่ว่าเนื้อเมฆสิทธิ์กรอบเก่ากว่าไหม แล้วโคตรสวยอะพี่ พี่ดูกรอบครับ ดูรอยลั่นครับ พี่ดูครับ ดูกรอบครับ ผมว่าจะแกะกรอบออก เดี๋ยวไม่คลาสสิกอีกไหม หรือว่าแกะดีครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูก็ได้ครับ เดี๋ยวแป๊บเดียว แป๊บเดียวนะพี่ เอา ที่แกะหาย แป๊บนะครับ เจอแล้ว เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ แป๊บเดียวนะ กรอบนี้หมดแล้วครับ เปื่อยหมดแล้ว ความที่เก่าเกินครับ ทีแรกคือนี่ถ้าเราไปเจอถ้าผมไปเจอว่าไม่อยู่ในกรอบเก่าอย่างเนี้ยผมว่าผ้าใหม่นะผมว่าไอ้แบบ คือเขาสร้างมาใหม่แต่ไม่ใช่นะพี่ดูกรอบก็น่าจะรู้นะว่าเก่ากึก เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะพี่ แล้วพี่ดูโคตรสวยเลยตรงนี้ ดูช่อด้านล่างครับ ชัดเจนนะพี่ องค์นี้ขอ 4,000 นะครับ พี่พาไปนี่ได้เลยครับสวยครับพระสวยครับที่มีราคานี้เพราะพระสวยครับ ต่อไปก็เป็นเตารีดอีกครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดู รอยเม็ดเดือดครับ องค์นี้หนานะพี่ แล้วแท้ดูง่ายนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ เดี๋ยวพี่ดูช่อด้านล่างนะครับ องค์นี้ขอ 2,800 ครับ แล้วมาพบกับอันสุดท้ายครับพี่ ผมได้มีดหลวงพ่อเดิมมานะ พี่ดูครับ พี่ดูรอยจารเก่านะครับ พี่ดูด้ามครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูใบมันครับ อุ้ย ปอกมีดกระโดดครับ พี่ดูครับ แล้วรอยตอกชัดเจนนะ เดี๋ยว ไม่ชัดเลยครับ พี่ดูตัวตอก ตอกเรียบร้อยนะครับ แล้วพี่ดูความเก่าของใบครับ แล้วพี่ดูฝุ่นจับรอยอุดเดิมนะครับ ไม่ได้คือไม่ได้อุดใหม่นะ พี่ดูรอยอุดเดิมนะครับ พี่ดูฝุ่นจับครับ มีดนี่ขอ 2,500 ครับ ใส่กลับเหมือนเดิม เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ